สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 รูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ EP นี้นะคะ เด็กๆเป็น EP ที่ 7-3 แล้วนะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นั่นก็คือ สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆค่ะ เด็กๆ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูนะคะขอทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับ เส้นทแยงมุม ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งคุณครูได้สอนเด็กๆไว้ใน ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เส้นทแยงมุมนะคะ ก็จะมี หลายๆรูปสี่เหลี่ยมด้วยกันนะคะ ที่ มีคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมร่วมกันนะคะ ก็คือเหมือนกันนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะ เส้นทแยงมุมมีความยาวเท่ากัน ได้แก่รูปสี่เหลี่ยมชนิดใดบ้างนะคะ เด็กๆ มีความยาวเท่ากันนะคะ นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ มี รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เด็กๆ แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ หมดหรือยังเอ่ย ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นทแยงมุมมีเพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งนะคะ เด็กๆ นั่นก็คือ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเองนะคะ มีเพียงรูปเดียวนะคะ ที่ไม่เหมือนเขานะคะ ต่อไปค่ะ เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ เด็กๆ ได้แก่รูปใดบ้างนะคะ ได้แก่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เด็กๆ หมดหรือยังคะ หมดแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูมีคลิปมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ อยากจะให้คนตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะในคลิปที่แล้วนะคะนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆเกี่ยวกับความยาวด้านด้านตรงข้ามที่ขนานกันและขนาดของมุมแต่ละมุมในรูปสี่เหลี่ยมทำให้นักเรียนสามารถบอกชื่อของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆได้แล้วนอกจากนี้นะคะนักเรียนยังได้สำรวจเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆทำให้ได้สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมนะคะจากนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะดูรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้ค่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆคุณครูจะให้นักเรียนตอบคำถามคุณครูพร้อมกันนะคะว่า รูปสี่เหลี่ยมใดบ้างคะที่มีด้านตรงข้ามขนานกันอย่างน้อยหนึ่งคู่เมื่อนักเรียนดูรูปจากที่นักเรียนเห็นนะคะตอบคุณครูพร้อมกันเลยนะคะมีรูปใดบ้างคะ รูปที่1นะคะ รูปที่2นะคะ รูปที่3รูปที่4รูปที่6รูปที่7รูปที่8รูปที่9และรูปที่10ค่ะนักเรียนได้คำตอบตรงกันกับคุณครูไหมคะ ไปดูในคำถามต่อไปค่ะถามว่ารูปสี่เหลี่ยมใดบ้างที่มีด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ ได้คำตอบในใจกันแล้วใช่ไหมคะตอบคุณครูพร้อมกันเลยค่ะ รูปที่2ค่ะ รูปที่3รูปที่6นะคะ รูปที่7รูปที่8รูปที่9และรูปที่10ค่ะ ไปดูคำถามต่อไปกันค่ะถามว่ารูปสี่เหลี่ยมใดบ้างที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันลองพิจารณาดูนะคะ แล้วตอบคุณครูพร้อมกันค่ะ รูปที่6และรูปที่7รูปที่9และรูปที่10ค่ะ เราไปดูคำถามต่อไปพร้อมกันนะคะ ถามว่ารูปสี่เหลี่ยมใดบ้างที่มุมทุกมุมมีขนาดเท่ากันนักเรียนลองพิจารณาดูค่ะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะตอบคุณครูพร้อมกันเลยค่ะ รูปที่2นะคะ รูปที่6และรูปที่10ค่ะ คำถามต่อไปนะคะถามว่ารูปสี่เหลี่ยมใดบ้างที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน2คู่จากตรงนี้ตอบคุณครูพร้อมกันเลยนะคะ รูปที่2รูปที่3รูปที่8และคำถามต่อไปนะคะถามว่ารูปสี่เหลี่ยมใดบ้างที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ นักเรียนตอบคุณครูพร้อมกันเลยนะคะได้แก่รูปที่5ค่ะได้คำตอบตรงกันกับคุณครูใช่ไหมคะ แล้วคำถามต่อไปถามว่ารูปสี่เหลี่ยมใดบ้างที่มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน1คู่ ได้แก่รูปที่ 5 เช่นกันค่ะ และคำถามต่อไปนะคะถามว่ารูปสี่เหลี่ยมใดบ้างที่มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน2คู่คะ นักเรียนลองพิจารณาดูค่ะ ได้แก่รูปที่ 3 รูปที่ 7 นะคะและรูปที่ 8 ค่ะ ต่อไปนะคะก็มีรูปที่ 9 อีก1รูปค่ะ และคำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะถามว่ารูปสี่เหลี่ยมใดบ้างที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากคะ ลองพิจารณาพร้อมกันนะคะจะได้แก่รูปที่ 5 รูปที่ 6 รูปที่ 7 นะคะ รูปที่ 9 และรูปที่ 10 ค่ะ ต่อไปค่ะลองดูอีกค่ะว่ารูปสี่เหลี่ยมใดบ้างที่เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันทั้งสองเส้นคะ จากรูปนะคะเราจะได้ว่ารูปที่ 2 รูปที่ 6 นะคะและรูปที่ 10 ค่ะ แล้วรูปสี่เหลี่ยมใดอีกบ้างคะที่มีเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน จากลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆนะคะเราจะได้รูปที่ 2 นะคะ รูปที่ 3 รูปที่ 6 ค่ะ รูปที่ 7 นะคะ รูปที่ 8 ค่ะ รูปที่ 9 นะคะ และรูปที่ 10 ค่ะ แล้วรูปสี่เหลี่ยมใดอีกบ้างคะที่เส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งแบ่งครึ่งเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งนักเรียนตอบคุณครูพร้อมกันได้เลยค่ะ ได้แก่รูปที่ 5 นะคะ นักเรียนก็ได้รู้จักเกี่ยวกับลักษณะและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆกันแล้วนะคะต่อไปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนจับคู่ค่ะรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆนะคะในข้อ A ข้อ B ข้อ C ข้อ D ข้อ E และข้อ F นะคะจับคู่กับลักษณะและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมในทางด้านขวานี้นะคะ โดยเรามาดูในรูป A กันนะคะนักเรียนลองพิจารณาดูค่ะว่ารูปสี่เหลี่ยม A นั้นจะตรงกับข้อใดมีลักษณะและสมบัติอย่างไรคะ ตอบคุณครูพร้อมกันเลยนะคะ ข้อ 2 ค่ะเราจะได้ว่ามีด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่ด้านใดบ้างคะในด้านบนด้านนี้นะคะและด้านล่างด้านซ้ายและด้านขวาขนานกัน2คู่แล้วตรงกับลักษณะในข้อใดอีกคะ ข้อ 5 ใช่ไหมคะข้อ 5 นะคะด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน2คู่ด้านใดคะเช่นกันค่ะในด้านบนและด้านล่างในด้านซ้ายและด้านขวานะคะจะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน2คู่แล้วมีข้อใดอีกบ้างคะ ข้อ 8 นะคะ ในข้อ 8 บอกว่ามุมตรงข้ามนั้นมีขนาดเท่ากัน2คู่คือมุมใดคะ ได้แก่มุมนี้นะคะ และ มุมนี้เป็น1คู่ มุมนี้และมุมนี้อีก1คู่ เราจะได้ว่ามุมตรงข้ามนะคะ มีขนาดเท่ากัน2คู่ นอกจากนี้ยังมีลักษณะและสมบัติตรงกับข้อใดอีกคะ ข้อที่ 11 นะคะ บอกว่าเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ลากเส้นทแยงมุมนะคะ จากจุดนี้มายังจุดนี้ และจากจุดนี้มายังจุดนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเส้นทแยงมุมนั้นจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน แล้วรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ มีลักษณะแบบนี้นักเรียนคิดว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้ชื่อรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ในข้ออื่นๆ คุณครูจะให้นักเรียนพักคลิปนี้ แล้วลองทำด้วยตนเองก่อน ลองจับคู่ดูค่ะว่ารูปสี่เหลี่ยมนั้นจะตรงกับลักษณะและสมบัติอย่างไร เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าคำตอบที่นักเรียนได้นั้นจะตรงกันกับคุณครูไหมค่ะ นักเรียนลงมือทำเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนจับคู่รูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ กับลักษณะและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมกันได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูกันค่ะว่าคำตอบที่นักเรียนได้นั้นจะตรงกันกับคุณครูไหมค่ะ ไปดูในรูปสี่เหลี่ยม B นะคะ ในรูปสี่เหลี่ยม B นักเรียนพิจารณาแล้วตรงกับข้อใดบ้างคะ มาดูกันค่ะ จะได้คู่กับข้อ 2 นะคะ บอกว่ามีด้านตรงข้ามขนานกัน 2 คู่ ในด้านนี้และด้านนี้ 1 คู่ ด้านซ้ายและด้านขวาอีก 1 คู่ รวมกันเป็น 2 คู่ และตรงกับข้อ 3 ที่บอกว่ามีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ และมุมทุกมุมค่ะ เป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมฉากทุกมุมเลย แสดงว่ามุมทุกมุมมีขนาดเท่ากัน แล้วเมื่อพิจารณาเส้นทแยงมุมนะคะ นักเรียนลองลากดูค่ะ จากมุมนี้มายังมุมนี้จะเห็นว่าเส้นทแยงมุมนั้นตัดกันเป็นมุมฉาก แล้วก็เส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นเป็นไงคะ ยาวเท่ากัน ซึ่งตรงในข้อ 10 นอกจากนั้นยังตรงกับข้อ 11 ที่บอกว่าเส้นทแยงมุมนั้นแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ แล้วรูปสี่เหลี่ยมที่มีลักษณะแบบนี้ นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ได้คำตอบตรงกันกับคุณครูไหมคะ เรามาดูในรูปสี่เหลี่ยม C กันต่อนะคะ พิจารณารูปสี่เหลี่ยม C ค่ะ จะได้ว่าตรงกับข้อใดบ้างเอ่ย มาดูคำตอบของคุณครูกันค่ะ คู่กับข้อ 2 นะคะ ที่มีด้านตรงข้ามขนานกัน 2 คู่ ด้านใดคะ ด้านบน ด้านล่าง ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ แล้วมุมทุกมุมเป็นอย่างไรคะ เป็นมุมฉาก แสดงว่ามุมทุกมุมนั้นมีขนาดเท่ากัน ด้านตรงข้ามล่ะคะ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันกี่คู่คะ 2 คู่ ซึ่งก็ตรงกับข้อ 5 นอกจากนั้นเมื่อนักเรียนลองลากเส้นทแยงมุมนะคะ จากมุมนี้มายังมุมนี้ และจากมุมนี้มายังมุมนี้จะได้ว่าเส้นทแยงมุมทั้ง2เส้นยาวเท่ากัน ตรงกับข้อ 10 และได้อีกว่าเส้นทแยงมุมนั้นแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันตรงกับข้อ 11 จากรูปสี่เหลี่ยมที่มีลักษณะแบบนี้ นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดคะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ต่อไปเรามาพิจารณาในรูปสี่เหลี่ยมดีกันนะคะ เป็นไงคะ รูปสี่เหลี่ยมดีมีลักษณะอย่างไรบ้างคะ มาดูคำตอบของคุณครูกันค่ะ คุณครูได้ว่ามีด้านตรงข้ามนะคะ ขนานกัน2คู่ในข้อ 2 ก็จะได้ด้านบน ด้านล่าง ด้านซ้าย และด้านขวา นอกจากนี้เมื่อสังเกตแล้วเราจะเห็นว่าด้านทุกด้านนั้นมีความยาวเท่ากันนะคะ ตรงกับข้อ 3 และนอกจากนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามุมตรงข้ามเป็นอย่างไรคะ อย่างเช่นมุมนี้ และมุมนี้ มุมนี้และมุมนี้นะคะ มีขนาดเท่ากัน 2 คู่ เมื่อนักเรียนลากเส้นทแยงมุมก็จะได้ว่าเส้นทแยงมุมนั้นตัดกันเป็นมุมฉาก และเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เราจะได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมแบบนี้มีชื่อว่าอย่างไรคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ ได้คำตอบตรงกันกับคุณครูใช่ไหมคะ เรามาดูในรูปสี่เหลี่ยมต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยม E นะคะ นักเรียนได้คำตอบอย่างไรบ้างคะ เมื่อจับคู่แล้วนะคะ คุณครูได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ มีด้านตรงข้ามขนานกันเพียงหนึ่งคู่ในด้านใดคะ ในด้านบนและด้านล่าง รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่เป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมใดคะ ตอบคุณครูพร้อมกันเลยค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ต่อไปเรามาพิจารณาในรูปสี่เหลี่ยม F นะคะ รูปสี่เหลี่ยม F นั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างคะ มีลักษณะก็คือด้านที่อยู่ติดกันในด้านบนนี้นะคะ ยาวเท่ากัน ด้านล่างในด้านนี้และด้านนี้ยาวเท่ากัน ซึ่งตรงกับข้อ 6 นะคะ จะได้ว่าด้านที่อยู่ติดกันนั้นยาวเท่ากัน 2 คู่ แล้วมีลักษณะอย่างไรอีกคะ ในข้อ 7 นะคะ จะได้มุมตรงนี้ค่ะ และมุมนี้นะคะ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน 1 คู่ เมื่อเราลากเส้นทแยงมุมนะคะ จากจุดยอดมุมหนึ่ง มายังอีกจุดยอดมุมหนึ่งและลากจากจุดนี้ มายังจุดนี้ เราจะได้ว่าเส้นทแยงมุมนั้นตัดกันเป็นมุมฉากซึ่งตรงกับข้อ 9 และตรงกับข้อ 12 ด้วยค่ะว่าเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งแบ่งครึ่งเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งรูปสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมชนิดใดคะ เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ จากรูปสี่เหลี่ยม B จนถึงรูปสี่เหลี่ยม F นั้น นักเรียนได้คำตอบตรงกันกับคุณครูไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ จากตรงนี้นะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนนะคะ พอจะบอกเกี่ยวกับลักษณะและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมกันได้แล้ว ต่อไปนะคะ เรามาสรุปลักษณะและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ พร้อมกันเลยค่ะ โดยในรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามนะคะ ขนานกัน2คู่ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันเป็นอย่างไรคะ ยาวเท่ากัน มุมตรงข้ามนะคะ ในมุมนี้และมุมนี้ มีขนาดเท่ากัน และเส้นทแยงมุมนั้นแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นจะได้ว่า ด้านตรงข้ามนะคะ ขนานกัน2คู่ ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมอะไรคะ มุมฉาก เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันและตัดกันเป็นมุมฉาก ทั้งยังแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันอีกด้วยค่ะ เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เช่นกันค่ะ จะมีด้านตรงข้ามนะคะ ขนานกัน2คู่ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันเป็นอย่างไรคะ ยาวเท่ากัน และด้านที่อยู่ติดกันในด้านนี้และด้านนี้นั้น ยาวไม่เท่ากัน มุมแต่ละมุมเป็นอย่างไรคะ เป็นมุมฉากนะคะ เมื่อลากเส้นทแยงมุมเราจะได้ว่าเส้นทแยงมุมนั้นยาวเท่ากันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ จะได้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามนะคะ ขนานกัน2คู่ในด้านบนและด้านล่าง ด้านซ้ายและด้านขวา ด้านทุกด้านเป็นอย่างไรคะ ยาวเท่ากัน เมื่อเราดูที่มุมจะเห็นว่ามุมแต่ละมุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันอย่างเช่นมุมนี้และมุมนี้จะมีขนาดเท่ากัน มุมนี้และมุมนี้มีขนาดเท่ากัน เราจะได้ว่ามุมตรงข้ามนั้นมีขนาดเท่ากัน เมื่อนักเรียนลากเส้นทแยงมุมจะได้ว่าเส้นทแยงมุมนั้นตัดกันเป็นมุมฉากและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ ต่อไปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามนะคะ ขนานกันเพียง1คู่ก็คือด้านบนและด้านล่าง รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ จะเป็นรูปที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ในด้านบนนะคะ และในด้านล่าง และมีมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน1คู่นะคะ ในมุมซ้ายและมุมขวา เมื่อนักเรียนลากเส้นทแยงมุมนะคะ จะได้ว่าเส้นทแยงมุมนั้นตัดกันเป็นมุมฉาก และมีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวนะคะ ที่ถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ คลิปวิดีโอที่คุณครูได้นำให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ก็จะมีเนื้อหาและก็ในส่วนสุดท้ายของคลิปก็จะเป็นสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันหนูสามารถ กลับไปฟังซ้ำได้นะคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆฝึกกิจกรรม ขออภัยค่ะ ทำกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 100 นะคะ เด็กๆ หน้า 100 นะคะ ถ้าใครทำแล้วมีปัญหาหรือสงสัยอะไรนะคะ หนูก็สามารถกลับไปฟังซ้ำได้ในขณะที่หนูทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆ ในส่วนของกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ พิจารณาเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปแล้วตอบคำถามนะคะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปนะคะ ก็จะมีชื่อของเขาบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาชื่ออะไรบ้าง อย่างเช่นรูปแรกข้างบนนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมกขคงนะคะ หรือรูปล่าสุดข้างล่างเลยนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมดมพฐนะคะ เด็กๆ แต่ละรูปนะคะ ก็จะมีเส้นทแยงมุมให้เด็กๆได้ดูอย่างชัดเจนนะคะ ก็จะมีคำถามอยู่ทั้งหมด 6 คำถามนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ลอกโจทย์ลงไปในสมุดนะคะ ลอกโจทย์ลงไปในสมุดทีละข้อทีละข้อนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆสัก2ข้อละกันนะคะ เพื่อเป็นการลดปริมาณของงานที่ได้รับมอบหมายเนาะ ค่ะ มาดูกันค่ะ จากรูปภาพนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างข้อ1นะคะ รูปใดบ้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะเหตุใดนะคะ จากสมบัติ เงื่อนไขของเขานะคะ ตามเส้นทแยงมุมนะคะ เส้นทแยงมุมของเขานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เป็นลักษณะยังไง ก็คือ เส้นทแยงมุม แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันใช่ไหมคะเด็กๆ และตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ นั่นก็คือมี อันไหนคะ หลายคนเห็นแล้วนะคะว่ารูปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นตอบนะคะเด็กๆ รูปสี่เหลี่ยม ABCD นะคะ เพราะเส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และตัด กันเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลายคนตอบถูกนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ อีกสักหนึ่งข้อนะคะเด็กๆ คุณครูขอยกข้อ4นะคะ รูปใดบ้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเพราะเหตุใดนะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก็คือมีด้านทั้ง4ยังเป็นยังไงกันคะ ขนานกันอยู่2คู่นะคะเด็กๆ ได้แก่รูปใดบ้าง ค่ะ นี่คือคำตอบนะคะ ได้แก่รูปสี่เหลี่ยมกขคง รูปสี่เหลี่ยม ABCD รูปสี่เหลี่ยมปอทบ และรูปสี่เหลี่ยม MOSK นะคะ เด็กๆ มีด้วยกันทั้งหมด 4 รูปด้วยกันค่ะ สำหรับใครที่ยังพิจารณาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ หนูก็ค่อยๆพิจารณาไปนะคะ ว่าสิ่งที่คุณครูเฉลยกับสิ่งที่คำถามเขาถามมามันสอดคล้องกันยังไงนะคะ และ ข้อที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆทำเพิ่มเติมนะคะ โดยหนูลอกข้อ1กับข้อ4ลงไปด้วยนะคะ เด็กๆ ทำงานลงไปในสมุดนะคะ เด็กๆ แล้วก็ขอเน้นย้ำนะคะ การส่งงานทุกครั้งหนูจะต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อการตรวจงานของคุณครูและก็ให้คะแนนได้ทุกคนนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยนะคะ ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และสาระดีๆ ในเรื่องของสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม ชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูน้ำอ้อยขอตัว ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ